สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะในคลิปนี้นะคะเราก็มีปากกาแบรนด์เนมรุ่นต่างๆนะคะมาฝากกันเช่นเคยนะคะอันนี้เป็นสินค้าแท้ 100% นะคะเราก็ เป็นตัวอย่างที่งานจริงๆที่เราทำขึ้นมาเลยนะคะก็จะมีแบบของฟอนต์หลากหลายนะคะแล้วก็ตัวด้าม ในแต่ละโมเดลนะคะเราก็จะมีลงด้ามจริงๆนะคะที่ มีการขึ้นงานตัวอย่างขึ้นมานะคะอย่างนี้ก็จะมีหลายสี สามารถรับชมกันเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะว่าเวลาเราเลือกนะคะปากการุ่นต่างๆเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเคยเดินดูนะคะหรือว่าตามเพจหรือว่าตามในส่วนของในช็อปต่างๆนะคะก็บางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าปากกาเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มความพิเศษเป็นของขวัญหนึ่งเดียวได้โดยการที่เราทำชื่อลงไปนะคะและที่สำคัญนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีในส่วนของการ service ที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะใส่ชื่อลงไปนะคะขั้นตอนในการทำเลเซอร์ชื่อเนี่ยมันจะมีการทำชื่อเนี่ยเราจะมีอยู่หลากหลายนะคะใส่ลงไปโดยการใช้สกรีนเลเซอร์หรือแกะสลักก็ได้นะคะสำหรับในตัวอย่างที่เราให้ชมในเกือบทุกคลิปนะคะเราจะใช้วิธีการเลเซอร์ซึ่งเป็นการทำที่ค่อนข้างพรีเมียมที่สุดนะคะการทำเลเซอร์เนี่ยเวลาใช้ไปนานๆสีไม่ได้หลุดไม่ได้ลอกนะคะเราก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีลงไปอย่างเช่นงานสกรีนนะคะก็เรามีในส่วนของคลิปที่ลงไว้นะคะขั้นตอนในการทำชื่อนะคะว่าแต่ละแบบแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็ลองสามารถเข้าไปใน YouTube ช่อง penbrandname แล้วก็กดใน หมวดของตัวที่ ลงคลิปนี้ไว้ได้นะคะว่าขั้นตอนการทำชื่อนะคะเป็นแบบไหนบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีทั้งในส่วนของ Parker Artifact Pentel นะคะ แล้วก็รวมไปจนถึง Rotring M&G มีหลากหลายเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะคะสำหรับในแถวแรกนี่นะคะด้ามตรงกลางตรงนี้นะคะตัวนี้จะดูออกค่อนข้าง VIP นะคะตัวนี้เป็นตัวด้ามที่ออกมาดูสีโดดเด่นมากนะคะคือเป็นตัวสี matte black ด้ามดำนะคะเวลาที่ตัดกับอะไหล่สีทองเนี่ยจะทำให้ปากกาด้ามดำนะคะค่อนข้างที่จะออกมาสวยเด่นแล้วก็หรูหรานะคะตรงนี้นะคะที่ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเขียนตรงนี้นะคะตรงกลางด้ามเนี่ยเป็นตัววงแหวนนะคะเขียนไว้ว่า Parker เป็นการทำชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet นะคะ Flash สำหรับโมเดลนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Sonnet 07 นะคะแล้วก็ มีรุ่นที่ทำออกมาล่าสุดนะคะเขาเรียกว่า Sonnet 17 ซึ่งเราก็มีเคยลงไว้แล้วนะคะว่า Sonnet 07 กับ 17 ต่างกันอย่างไรก็เหมือนโมเดลรถนะคะว่าเวลาที่เขามี minor change มานะคะมันก็จะมีจุดที่แตกต่างกันเล็กน้อยอย่างเช่นพวกในแหนบนะคะแต่หลักๆแล้วก็คือเป็นโมเดลลักษณะโครงสร้างเดิมนะคะการใช้งานแบบเดิมก็เป็นตัวนี้เป็น ballpoint pen ก็ใช้วิธีการหมุน ตรงนี้เห็นไหมคะว่าที่บอกว่าดูค่อนข้างพรีเมียมแล้วก็หรูหราเราสังเกตจากวัสดุได้นะคะว่ามันจะดูแบบอย่างสีทองเนี่ยก็จะดูทองที่ ออกมาค่อนข้างเข้ากันนะคะตัวนี้มองดูจากตัวภาพที่เราโชว์เนี่ยสามารถดูได้เลยว่าอันนี้เป็นของแท้ 100% นะคะเพราะว่าปกติด้ามทองนะคะที่ตรงแหนบพวกนี้ถ้าเกิดเป็นงานจีนเนี่ยมันจะอาจจะเป็นทองออกส้มๆอะไรประมาณนั้นนะคะก็ตัวนี้นะคะเวลาที่เราใช้วิธีการอย่างที่แจ้งตอนแรกนะคะว่าเลเซอร์แบบไหนนะคะการเลเซอร์เนี่ยเราจะผิวทำไปที่ผิวของปากกานะคะเห็นไหมคะมันจะต่างกับการแกะสลักคือมันไม่กินพื้นผิวไม่ได้เป็นร่องลงไปนะคะก็เป็นแบบนี้ เรียบไปเลยนะคะ กับตัวนี้สีที่มันออกมาเป็นสีทองนะคะมันก็เป็นสีของเนื้อปากกาด้านในนะคะที่เป็นทองเหลืองมันก็เลยทำให้ขึ้นออกมาเป็นสีทองก็สวยงามนะคะสำหรับด้านนี้ Sonnet 07 Matte Black GT Ballpoint Pen นะคะตัวด้ามนี้นะคะ ถัดมาเป็น Parker เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโมเดลนะคะเรียกว่าโมเดล IM นะคะ Collection ของตัวนี้นะคะ IM เนี่ย จะมีทั้งด้ามที่เป็น ballpoint pen แล้วก็ Rollerball นะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานเป็นการเปิดปอกแบบนี้เรียกว่า Rollerball นะคะก็เป็นหมึก ที่เป็นหมึกคล้ายๆหมึกซึมนะคะแต่ไม่ใช่ปากหัวคอแรงนะคะก็เวลาด้ามด้านในก็จะเป็นสีทองตัดกับดำแบบนี้ เวลาที่เราเลเซอร์ชื่อลงไปนะคะตัวนี้นะคะเราสามารถทำได้ 2-3 บรรทัดตัวก็จะเล็ก ลดหลั่นกันลงมานะคะตัวนี้นะคะก็ออกมาได้ชัดเจนบางคนบอกว่าด้ามเงินนะคะทำชื่อออกมาจะชัดไหมจะได้ประมาณนี้เลยนะคะก็อ่านออกแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ฟอนต์นะคะเวลาทำภาษาไทยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่ค่อนข้างนิยมมากๆนะคะแล้วก็ในของเราเนี่ยจะมีทีมงานกราฟิกนะคะออกแบบดีไซน์ให้ดูนะคะเป็นด้ามต่อด้ามแบบนี้นะคะ ก็ออกมาชัดเจนเลย ตัวนี้เป็น IM Rollerball นะคะ นิกเกิลสีนิกเกิลนะคะแหนบสีทอง แบบด้าม Rollerball ตามมาเป็นตัวรุ่นพรีเมียมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นพิเศษนะคะของ Parker Jotter พิเศษยังไงสังเกตดูนะคะที่ตัวด้ามเนี่ยจะมีลวดลายนะคะ สีออกเป็นตัวสีบราวน์น้ำตาลนะคะก็คือตัวนี้เป็นตัว Jotter Premium London Architect นะคะตามตัวเป็นตัวด้ามสีน้ำตาลรุ่นนี้เขาทำคอลเลกชันนี้นะคะก็มีทั้งน้ำตาลฟ้าแดงดำประมาณนี้นะคะทำออกมาก็สวยงามเลย ตามมานะคะเป็นตัวรุ่น Jotter นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter Stainless แต่เป็นตัวรุ่นที่ยอดฮิตที่สุดนะคะ เพราะว่าด้ามเล็กจับกระทัดมือแล้วก็ดีไซน์เรียบหรูในตัวเองนะคะ สีเงินตัดกับสีทองก็จะออกอารมณ์ของความหรูอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ จะมีเขียนชื่อแบรนด์ Parker Made in France เช่นเดียวกัน ด้ามเงินเรียบๆนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปก็จะได้ประมาณนี้ จะทำชื่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะคะ เลือกฟอนต์เองได้เลย ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว Parker เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Standard Standard เนี่ยคือ จะไม่ใช่สแตนเลสทั้งด้ามนะคะ จะเป็นในส่วนของ body สีตรงนี้นะคะ จะเป็นเนื้อพลาสติก ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Jotter Standard ซึ่ง Jotter Standard เนี่ยก็ทำออกมานะคะ ทั้งตัวที่เป็น Rollerball แล้วก็ตัวที่เป็นลูกลื่น ตัวลูกลื่นก็จะเป็นตัวด้ามกด Rollerball ก็จะเป็นตัวด้ามเปิดปลอกนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ นี้ ปกติขั้นตอนการเลเซอร์นะคะ จะทำบนพื้นผิวที่เป็นโลหะใช่ไหมคะ อันนี้ก็ยังมีส่วนของที่เป็นสแตนเลสโลหะ ในส่วนของพลาสติกตรงนี้เราก็ไม่ได้ทำชื่ออยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยม เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะ จับต้องได้ราคาไม่สูงนะคะ เราก็เหมาะที่จะทำเป็นของขวัญแจกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำทั้งชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะสำหรับตัวอย่างเซตแดงนี่นะคะ ลูกค้าสั่งเป็นตัวคู่กันแบบนี้นะคะ ได้ปากกา Parker 2ด้ามในราคาที่ต่ำกว่าพันค่อนข้างเยอะนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษเลย และที่สำคัญเนี่ยเราใส่ชื่อใส่ตำแหน่งของผู้รับได้ด้วยนะคะ สวยงาม เรามาดู Parker กันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Parker ที่เป็น Vector นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นราคาเริ่มต้นของเวก Parker นะคะ เป็นตัวด้ามพลาสติก ดีไซน์เรียบๆนะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็ถือว่าได้ใช้ปากกาที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ ตัวนี้ก็เราสามารถที่จะใส่ชื่อลงไปตรงที่ ปลายปากกาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะ Parker โอเค สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวดินสอ Rotring Professional นะคะ รุ่นนี้หายากมาก ขอบอกเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะว่าสำหรับใครที่เป็นคอ Rotring นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะจะตามหาตัว Rapid Pro ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมาให้ชมนะคะ เป็นตัว 2 ขนาด 2.0 กับ 0.5 0.5 กับ 2.0 คือขนาดของไส้ดินสอนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้คืออะไรทำจากโลหะอย่างดีเห็นไหมคะ วัสดุค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ตรงปลายตรงนี้เขียนชื่อ แบรนด์ Rotring นะคะ นี้ ในส่วนเดี๋ยวเราเปิดให้ดูลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นจุดเด่นของเขาอีกอันนึงเลยที่คนตามหา เพราะว่าหัวดินสอนะคะ พับได้ ไม่ใช่พับได้ คือมันหุบลงไปได้เห็นไหมคะ ตัวนี้ไม่มีหัว พอเราเปิดมา เห็นไหมนี่หัวโผล่ออกมาแล้ว ตรงเล็กๆนี่เห็นไหมคะ เราก็เก็บไปได้ด้วยนี่ อันนี้คือ 0.5 นะคะ ก็เป็นไซส์แบบนี้ นี้ อันนี้ 0. อันนี้ 2.0 ก็จะใช้เป็นดินสอแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับงานเขียนแบบงานออกแบบนะคะ ใช้หัวแบบนี้ เราก็พับเก็บได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ตัว 2.0 นะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือที่ตรงปอกนะคะ เขาไม่ได้มียางลบนะคะ เขามีเป็นตัวกบเหลาดินสอตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะใส่เข้าไปแล้วเราก็เหลาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นะคะ เวลาที่เราจะเหลาดินสอเราก็ใช้ตรงนี้ได้เลย โอเค สำหรับตัวนี้เป็นตัว 0.5 ก็ใส่เป็นไส้ 0.5 ทั่วไปได้เลยนะคะ นี่ตรงตัวตูดของเขาก็จะเป็นยางลบให้แบบนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราใช้ไส้ดินสอขนาดไหนนะคะ โอเค ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของแบรนด์ Artifact กันนะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาเรียกว่า Matrica นะคะ มีอยู่ด้วยกันประมาณ 8-9 สี ตัวนี้เป็นตัวสี Dark Grey นะคะ ออกเป็นสีเทาๆนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อออกไปไหม ฟอนต์นี้สวยมาก เนี่ย คือที่จะบอกว่าปากกานะคะ ปกติก็จะมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นปากกาแบรนด์นะคะ นี่พอเราใส่ชื่อลงไปดูว่ามันจะมีคุณค่าเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นชื่อที่เราให้สำหรับผู้รับคนนั้น เวลาที่ฟีลของการที่เราเปิดของขวัญสักชิ้นหนึ่งมาแล้ว ของขวัญเนี้ยมันเป็นมีชื่อเราหรือว่ามันเป็นของขวัญที่ทำเพื่อเราเนี่ย มันจะทำให้ความรู้สึกค่อนข้างที่จะได้ฟีลลิ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็อันนี้นะคะ ทำเป็นชื่อและก็นามสกุลได้เช่นเดียวกัน Matrica Dark Grey นะคะ สำหรับตัวนี้ โอเค ก็ใช้วิธีการหมุน ในส่วนของสีรวมทั้งหมดของรุ่นนี้นะคะ รุ่นยอดฮิตของ Artifact เนี่ย เราสามารถดูใน YouTube ช่อง เลือกในส่วนของ Playlist นะคะ แล้วเข้าไปที่แบรนด์ Artifact นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของรุ่น Matrica ที่เป็นตัว All Color นะคะ ก็สามารถดูได้เลย ซึ่งเราก็มีลงอีกว่าอย่างบางคนที่ชอบตัวโมเดลนี้นะคะ โมเดลของ Artifact ที่เป็นลูกลื่นนะคะ ของ Parker ที่เป็นลูกลื่น รวมไปจนถึง Pentel ที่เป็นลูกลื่นเนี่ย เราใช้หมึกร่วมกันได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อยืดหยุ่นของการใช้ปากกาแบรนด์ทั้ง 3 แบรนด์นี้นะคะ ที่เป็นตัวลูกลื่น สวยงามนะคะ วันนี้เรามี Artifact ให้ดู 2 รุ่นนะคะ ตัวนี้ Metallica สำหรับตัวนี้เป็นตัว Iris นะคะ Iris ก็มีประมาณ 5 สีนะคะ ตัวนี้เป็น Iris สีโกนะคะ ตัวด้ามเป็นตัวด้ามสีทองออก metallic แบบนี้นะคะ ก็สวยงาม จุดเด่นว่าทำไมรุ่นนี้นะคะ คือรุ่นนี้ดูเรียบๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามาพร้อมกล่องที่เป็นกล่องของขวัญ ดีไซน์สวยกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของ Artifact เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มองหาของขวัญราคาประมาณ 300 นะคะ ก็รุ่นนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลย มีให้เลือก 5 สีนะคะสำหรับ Artifact Iris นะคะ เป็นตัวด้ามกดเช่นเดียวกัน ตามมานะคะ อันนี้เราจะพูดในส่วนของแบรนด์ Pentel กันบ้างนะคะ สำหรับแบรนด์ Pentel นะคะ ในตัวอย่างคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Pentel Twist นะคะ Pentel Twist ตัวนี้นะคะ รูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาเนี่ย ค่อนข้างเป็นตัวทรงด้ามใหญ่ แล้วก็ไซส์เนี่ยขนาดจะยาวแล้วก็สูงกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ เราลองเปรียบเทียบดูจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นตัวรุ่นที่ ยาวแบบจับได้พอดีมือแบบนี้นะคะ ตัว Twist ของ Pentel นะคะ ใช้น้ำหมึกเป็นน้ำหมึก Energel ที่เรียกว่า Twist เพราะว่าเวลาใช้งานเราใช้การดีไซน์แบบหมุนแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวน้ำหมึกเจล รุ่นนี้ทำออกมา 7 สีนะคะ ซึ่งสวยทุกสีแล้วก็เป็นตัวที่นิยมนะคะ สำหรับใครที่ชอบปากกาดีไซน์ประมาณนี้นะคะ ตัวสีของแต่ละ ตัว วัสดุของแต่ละสีนะคะ มันจะออกเป็น matte แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี matte blue แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสีขาว ก็จะออกมาประมาณนี้ ก็อันนี้ก็จะดูดีไซน์ที่ ไม่สูงอายุจนเกินไปนะคะ สำหรับใครที่ชอบน้ำหมึกเจลนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปก็จะได้ประมาณนี้ สวยงาม น้ำหมึกเจลของ Pentel ก็หาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการเลือกขนาดของตัวหัวปากกานะคะ มีขนาดไม่ว่าจะเป็น 0.4 0.5 0.7 1.0 แล้วก็มีสีให้เลือกเกิน 10 สีนะคะ สำหรับสีของน้ำหมึก เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเลือกตามที่เราชอบได้เลยนะคะ โอเค อีกรุ่นหนึ่งของ Pentel ที่วันนี้นำมาฝากกันนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัว น้ำหมึกเจลเช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัวรุ่น Metal BLN 445 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวโลหะน้ำหนักเบามาก แล้วก็ใช้น้ำหมึกเจล ราคานะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราทำชื่อพร้อมกล่องของขวัญอยู่ประมาณสัก 200 ได้น้ำหมึก เจลของ Pentel ไปใช้นะคะ Pentel ก็เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น ถือว่าราคานี้คุ้มค่ามาก โดยเฉพาะที่ว่าเรามีชื่อ ที่ใส่เป็น พิเศษลงไปด้วยแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวด้ามสีดำ ซึ่งตัวของโมเดลนี้นะคะ เป็นตัวปากกาทรงหลายเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เวลาที่จับก็ อาจจะถนัดมือนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย สำหรับตัวอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็น M&G นะคะสำหรับตัวนี้ M&G ดีไซน์นี้เป็นตัวน้ำหมึกเจล ซึ่งมีอยู่หลากหลายสี นะคะ ตัวนี้วันนี้เรามาให้ชมสำหรับบางคนเนี่ยเห็นสีนี้ อุ้ยทำไมมันดูแบบสวยจังเลย คือสำหรับคนที่ชอบแนวปากกาสีสันนะคะ เพราะว่าตัวด้ามสีเขียวเนี่ยเป็นปากกาที่หาค่อนข้างยากมากๆนะคะ แล้วก็ อย่างบางคนที่เชื่อในส่วนของพวก สีนำโชคนะคะ สีสิริมงคลนะ เขียวเหนี่ยวซับเนี่ย รุ่นนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี เพราะว่าเป็น M&G นะคะ น้ำหมึกของเขาก็ค่อนข้างดีแล้วก็หาใช้ง่าย แล้วก็ตัวรุ่นนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ออกมาดูสวยงามนะคะ ราคาสำหรับรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ เรท 100-200 ประมาณนี้เองนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นแพ็กเกจแบบไหน ให้ดูนะคะ ทำชื่อออกมาจะดีไซน์อารมณ์ของเขานะคะ เวลาที่ใส่ชื่อมาเนี่ยคล้ายๆตัวของ Lamy คือ Lamy เนี่ยเขาจะเน้นปากกาด้ามสีๆเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่ชื่อลงไปเนี่ยจะได้เป็นตัวสีของชื่อที่เป็นออกสีขาวแบบนี้ เพราะว่าเนื้อของตัวด้ามเนี่ยเป็นอลูมิเนียม จะได้ feel ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้ของขวัญ congratulation เพื่อน Happy Birthday แบบให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีงบประมาณไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็ตัวนี้เป็น M&G นะคะ สำหรับโมเดลสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตของที่ทางเพจเราเลยนะคะ ก็คือเป็นปากกาด้ามโลหะนะคะ ไม่ได้ตีแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าอารมณ์ของการที่เราทำเป็นของขวัญมานะคะ แล้วใส่ชื่อออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะสวยและดูหรูหราเกินราคานะคะ สำหรับใครที่มีงบประมาณนะคะ แล้วแต่จำนวนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่100ไปปลายๆนะคะ จนถึง200กว่าบาท ได้ปากกาที่เป็นตัวสี matte black แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สีทองไปใช้แบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถใส่ชื่อแต่ละด้ามคนละชื่อได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกงานบุญนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยโมเดลนี้เนี่ยเขาก็จะนิยมทำไป แจกพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลนะคะ ใส่ชื่อของพระอาจารย์ต่างๆ รวมไปจนถึงใส่งานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานกฐิน งานเจริญพุทธมนต์ หรือว่ารวมไปจนถึง วันพิเศษต่างๆทางศาสนาได้นะคะ หรือว่ารวมไป พวกงานเกษียณอายุก็สามารถที่จะทำเป็นของขวัญได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับโมเดลนี้ถือว่าสวยงามมาก แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ย คล้ายแบรนด์หรูๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ สวยงาม โอเค ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบปากกานะคะ ก็สามารถที่จะดูปากการุ่นต่างๆของเราได้นะคะ ทางเพจเราก็ลงไว้นะคะ ตอนนี้ก็เกือบ 700 กว่าคลิปแล้วนะคะ สามารถลองชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็มีคำถามหรือว่าต้องการคำแนะนำทางด้านใดนะคะ ก็สามารถติดตามทางช่องทางต่างๆได้นะคะ จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะทักทาง Facebook ก็ได้นะคะ จะเป็นตัว Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับ IG ก็เป็น penbrandname ที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันในช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ก็เป็น penbrandname นะคะสำหรับ YouTube นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ กดได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับปากการุ่นใหม่ๆนะคะ ก็เราจะพยายามลงอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ